มันด่านอะไรวะกูลืมดูโอ้มัวแต่อัดคลิป มาเดี๋ยวกูเล่นเจ็ตคมๆเอง
Go.
เดี๋ยวกูแบก พวกขยะนะ
Let's go.
It doesn't matter where they hide.
มา
I'll find them.
พวกมึงฟังกู
I always
กูแบกเอง
find them.
พวกมึงอย่าทำตัวขยะได้ไหมเนี่ยเลือกตัวมาก็เลือกตัวดีๆ smoke อ่ะหนึ่งสแกนอ่ะสองเอ้ยสแกนไหมฮะ ตัวอะไรวะเออช่างมันแล้วก็ไอเนี่ย Chamber ขอคมๆแค่นั้นแหละ แล้วก็ไอเนี่ย duelist เนี่ยอย่ากากขอร้องเรียกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ็ตแบก นะกูเองเจ็ตโชว์โชว์แบบฟอร์มโหดนะไม่ซื้อปืนด้วยเพราะว่า save ตังค์ นั่นแหละ เดี๋ยวขอเงียบก่อนขอเงียบปากก่อนขอใช้สมาธิในการเล่น โอ๊ยมันโผล่มานะมันโผล่มานะ
Here.
ระวังนะ ทีนี้ก็วิ่ง peek นะ peek อ๋อเหี้ยตายกันหมดเลยโอ้ทีมโง่กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Stay down.
Last player standing.
โอ้ต้องให้เต็ดแบกไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะไม่มีกูคือพวกมึงเล่นไม่ได้กันเลยใช่ไหม ว้า ว
One down.
ว้าว เอามามา
One enemy remaining.
อ่า เจนไปไหนวะ เจนไปไหนวะมันโยกเหรอ มันไปไหนวะ
Thirty seconds left.
มันไปไหนวะ โอ้ยสามเจ็ดเนี่ยมึงมึงจะมาวัดกับกูแน่เลือดกูยังไม่ลดสักเม็ดเลยไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยมันพิมพ์เหี้ยอะไรกันมาเนี่ย ข้างบนข้างบน โอ้ย กระจอกไอ้เหี้ย
This
กู ตกใจ
is nothing.
กูบอกแล้วอย่าให้เจสได้แบกไอ้เหี้ยแม่งไม่แม่งทันทันทัน ตัวกระจอกไอ้เหี้ยอย่าให้เจสได้แบกดู
Clutch.
Get out.
เกือบเอ็ดอะเกือบเอ็ดดูถ้าไอโอเมนมันไม่มันไม่ลาดกูนะกูกูเอ็ดอะ กูบอกเลย โผล่มาปุ๊บยิงปักอะ เนี่ยเราเราเล็งเป้าเราเราอย่าไปอันนี้ เราอย่าไปแบบจ้อมาก แม่งไม่มาไอ้ขวยเอ้ยกูหลักการตั้งนานไอ้เหี้ย ดูนะดูนะ ดูนะอ้าวไอ้เหี้ย กูเล็งไปหัวแล้วมันยิงไม่โดนได้ไงวะ กูหลักการตั้งนานน่ะแล้วมันก็มาว่ากูโง่อีก
Spike planted.
Bring them down.
Round one.
พวกทีมต้องการกูด้วย
Bring them down.
ดูดูดูกูไม่อยู่แล้วเล่นกันไม่ได้เลยดูยิงยังยิงกันยังไม่โดนเลย โอ้ลงแรงเจอแต่อะไรไม่รู้เอาดูดิมันยังยืนมันยังเดินยิงอยู่เลย เอาเอาทำอะไรอีกล่ะเอา
One enemy remaining.
เออเนี่ยเจ็ตเอามึงก็ไปยิงเจ็ตสิ เพื่อนมาแล้วน่ะ โอ้น่ะโอ้
Last player standing.
มันไปดูหน้าดูหลังเลยเว้ย มึงก็ไปดิมันไม่มีเวลาแล้ว not have time not have time อ่าโง่ เอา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 
Clutch.
กูสุดยอด กูรู้ว่าอนาคตกูละแรงกูจะเป็นไงมึงดูดิกูฆ่าฆ่าแบบฆ่าแบกเพื่อนจัดอะไอ้เหี้ยแชมเบอร์ไอ้แชมไอ้เนี่ยฟินิกไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยฟินิกมึงดูดิมันฆ่าหนึ่งยิงอีเจเหี้ยนี่อีกไม่ฆ่าศูนย์โอ้ ทีมกู ทีมคุณภาพจริงๆเลย มาเดี๋ยวผมไปทางมิดนะกูไม่บ่นเยอะแล้วไอ้เหี้ยไม่มีสมาธิเล่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นนะ ตกใจ เหี้ยฟินิกซ์ที่มาด้วยกันแม่งก็ไม่ช่วยกูเลย มาช่วยตัวกูตอนกูตายน่ะอ้าวโง่โง่ โอ้เป็นดอกกูเลยตกไอ้เหี้ยเอ้ย
Spike planted.
นั่นไงโง่ไอ้เหี้ยโอเมนมึงดูเอาเอาเอามันยิงอะไรอ่ะเฮ้ยตามึงเขเหรอ
One enemy remaining.
Bring them down.
อ้าวโอ้กูรู้อนาคตแรงกูละ
Last player standing.
แล้วมันเล่นเป้าเหี้ยอะไรน่ะเป้ามึงยังเขเลยเหี้ยตามึงจะไม่เขเหรอ เอาเอา อ้าวพีคไปตายก็วะน่ะ พีคไปตายก็วะน่ะ แล้วมึงไม่วิ่งเลยเหี้ยมันไม่มีเวลาแล้วโอ้
Clutch.
บีบีบีเฮ้ยมันมามันมาเยอะเยอะ
Come on, let's go!
มึงกูสโมกเหี้ยอะไรเนี่ย
Joke's over! You're dead!
แล้วใครเปิดอันติเนี่ย เฮ้ยมันเล่นอันติ
Spike planted.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ugh. Enemy kill. My ult's ready.
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ย เพื่อนมันทำเหี้ยอะไรกันวะ เอ็น ที พ่อมึงอะ
It seems these strangers want me dead. Eh bien, they're not the first.
Last player standing.
What's this?
Spike down A.
จะไหนนะ
Spike planted.
Going up.
ทำไมมันยิงไม่ตายวะ
Careful now. My ultimate's ready.
โอ้
Last player standing.
โห ฟินิกซ์มึงทำอะไร
Careful now. Come on, let's go!
โอ้กูรู้อนาคตตัวเองละดูคนเล่นคนเล่นจริงเขาเล่นไง
Spike down A.
เออเนี่ยเพื่อนเล่นดี เนี่ยเพื่อนเล่นดีเดี๋ยวบุกเลย เอาค้าง
One enemy remaining.
ยิงกูขอ แล้วแฟนทอมด้วย ไหนวะ ดู skin อย่างสวยอ่ะมึงดูเลย เอ้าไอ้เหี้ยโง่ยีมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูอ้อม เดี๋ยวกูขอละกันคิวเนี่ย กูเอง โอ้ รัดกันไอ้เหี้ย
Focus now. Eyes off me.
I'll find you.
ตายโง่อีกตายโง่อีก กระตุกอะไรวะ
Blocking sight.
เฮ้ยมันกระตุกเลยค้าง
Mark, bring them down.
ความยิ่งกากอยู่
We'll catch them. Bring them down.
คนนะบอกเลยนะ ตายโง่ว่าแล้ว
One enemy remaining.
There you are, you little shit.
ดอกเดียวพ่อมึงตายอ่ะ น้องแฟนทอม
Spike eight.
Gun here.
Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done. Yeah?
กูบอกเลย แบบระดับมหากาพย์อ่ะ
Shadows traveling.
บี บี
Watching here. Here. Come on, let's go.
บี
Here. Someone's B.
Spike down B.
You
จอ
are powerless.
เดี๋ยวกูตกใจเหี้ย
Reloading.
โอ้ยมาบังอะไรเนี่ย นั่นโอ้สไนก็โง่อีกเหี้ยยิงไม่โดนเขา เลือดไม่มีว่ะ
Going up.
Spike down, attacker spawn.
รอสุดนะกูบอกเลยนะ
Gun here.
thirty seconds left.
Watch out.
One enemy remaining.
Reloading.
Spike down mid.
ไปตกนี่
Spike's here.
หมดเวลานะหมดเวลานะโง่นะไม่มานะโง่
Ten seconds left.
โง่นะไม่ทันนะเออจ๋า โอ้ปืนดีด ว้า
You and me.
Headshot.
ต่อกูว่ามันยิงกูโอ้สวยสวยเพื่อนเพื่อนรู้งานอยู่
Blocking sight.
ยังไงดีวะ
Spike planted.
Welcome to my
One enemy remaining.
Reloading.
โอ้ Phantom มันดีจังวะโคตรดีแหละ Phantom อ่ะ
Reloading.
Oh, was that important?
กูว่ากูเดินยิงชัวร์เมื่อกี้
I'll outshine all their
ว่ากูเดินยิงชัวร์เดินยิงแม่งโคตรดี
Reloading.
My way. My ult's ready.
โอ้โอ้
One enemy remaining.
No charges left. Spike's here.
ไหนก็ได้อันตีแล้วกูขอหน่อยแล้วกัน
I'll find you. Blocking sight.
Mark one. My ult is ready.
โอ้ยกูจะเถิดเหี้ยเอาสไปกันล่ะเฮ้ย
I am everywhere.
กูอะดาวเล่น
Shadows traveling.
มันมากันนะ
Someone's A.
รอยิงนะ
Reloading. Flash.
สุดยอดสุดยอด
Careful now.
มานะ มานะ บอกเลยนะตายโอ้ยโอ้ยเจอดีกูไม่ยุ่งหรอกแล้วทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย
I'll find you. Mark one.
โยกดีรอเฮียอะไร
Thirty seconds left.
On my mark. Plant the spike.
Spike planted. Last player standing.
โอ้ห่วยข้างๆอีกไอ้เหี้ยเอาเอาเอออีกเอ้าข้างบนข้างซ้าย ข้างหลังมาทุกทางเป็นกูกูก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย
Cover going out.
กูเอง อ้าว
Shadows traveling.
โอ้ย
Where are you?
Careful now. Reloading.
Mark two.
กูอยากได้เมาส์ใหม่
Reloading.
โอ้แล้วมึงดูเป้ามันเล่น
Take hold.
เป้าเฮียอะไรเนี่ย
Enemy spotted.
Someone's A.
กูอยากได้เมาส์ใหม่มึงดูเมาส์กูดิ
Embarrassing.
คุยเดี๋ยวกูเก็บตังค์ซื้อเมาส์ ใหม่ก่อน
Spike is down.
Spike down A.
กูขอเชิดโอ้
We'll catch them.
ฟินิกซ์มึงทำเฮียอะไรเนี่ยโอ้ไม่รู้งานรู้มือเลยนั่นไงกูว่าแล้วสุดยอดโอ้ยเฮียกูว่าอยู่ทำไมแพ้
Spike planted.
Move here.
สี่ต่อห้าคุยใครมันออกวะโอ้แชมเบอร์ออกโอ้คุยเพิ่งเห็น
Here.
ไปบีไปบีฮัลโหล
Nightmare, take them! Bring them down.
โอ้มึงดูดิโอ้กูยิงอะไรของกูวะ
Going up.
They're blind with fear.
Spike planted.
Hold.
อย่าแหลมน้องอย่าแหลมกูว่าแล้วไอ้พวกชอบแหลมเนี่ยเนาะ
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Poison's gone.
Last player standing.
เฮ้ย ฟินิก
My ultimate is ready.
เออ
Petty things.
Where are you?
It's you and me.
Mark one.
อ่าเรียบร้อยกูตาย
Yeah, my ult's ready.
กูย่อยิงอีกแล้วมันเป็นติดนิสัยย่อยิง ว่ะ
Going up. Bunch of guys.
Spike down A.
มึงก็เก็บสไปซ์มาสิ
Bring them down. I got the spike.
ว้ายกูตกกระจายเฮีย กูนึกว่าไม่มีตัวโอโอเมนทำอะไรอ่ะโอเมนโอ้
Spike down B.
Here.
ว้ายแม่งชอบมาจำสแกวเดี๋ยวพี่เอง
Here.
Blinding.
Careful now. Going up.
No more.
Plant the spike.
Spike planted. Blocking sight.
Someone's A.
No.
Blocking sight.
Reloading. Here.
Reload him. Here.
One enemy remaining.
กูสเปรย์จัดเลยเฮีย
There you are. Be faster. Get out of my way!
I'll find you.
Careful now.
Yikes.
Going up.
เฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย
Player standing.
มึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยตัด
Blocking sight.
Welcome to my world.
Spike down mid.
What's this?
Last player standing.
โอ้ อุตส่าห์ตั้งใจเล่นยิงไม่โดน
It's you and me.
หนึ่งหนึ่งกูกี่ทีก็ตายเหมือนเดิมเลยว่าสไปอยู่กับใครล่ะเนี่ย
Last player standing.
กูโลกโอ้แม่งจะแพ้แล้วหมดกำลังใจกูอยากเล่นชิวๆอ่ะโอ้ย
Defenders win.
เย้